พอไม่ใช้สารกระตุ้นก็กลายเป็นคนธรรมดา แฟนมวยญี่ปุ่นสุดสะใจหลังบัวขาวชนะน็อกคิมูระ นักมวยจอมโดปชาวญี่ปุ่น ที่เคยถูกจับได้ว่าใช้สารกระตุ้นจนชนะน็อกคู่ต่อสู้มาแล้วหลายต่อหลายคน จนโดนแบนถึง2ครั้ง ก่อนกลับมาชกกับบัวขาว สุดท้ายเจอบัวขาวก็ไม่รอด แฟนมวยชาวญี่ปุ่นบอกบัวขาวไม่น่ารีบน็อก น่าจะทรมานให้หนักกว่านี้ นี่คือผลแห่งกรรม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเก็บตกความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่น ที่มีต่อผลการชกระหว่างตำนานชาวไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆในวัย 41 ปีนะครับ ที่ทำน้ำหนักตัวขึ้นมาชกกับมิโนรุ คิมูระ ลูกเสี้ยวชาวญี่ปุ่น บราซิลและอิตาลี วัย 30 ปี อดีตแชมป์ K1 ในศึก RIZIN Landmark 9 ที่ประเทศญี่ปุ่น และสำหรับผลการชกนะครับในยกแรกเนี่ยก็เป็นทางบัวขาว โดนพายุกำปั้นของทางคิมูระจนโอนไปเอ็นมา ก่อนที่เป็นทางบัวขาวนะครับจะเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่ 2 ด้วยการชกแหวกการ์ดของคิมูระเข้าไป และหลังจากการชกจบลงนะครับ ผมก็เข้าไปค้นหาความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่น ตอนแรกก็คิดว่าชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะครับ ก็น่าจะเข้ามาให้กำลังใจทางนักชกของตนเอง แต่กลับกลายเป็นว่าชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยกลับรู้สึกสะใจที่บัวขาวนะครับเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งตรงนั้นก็เล่นเอาทางผมเนี่ยค่อนข้างประหลาดใจนะครับ และจากที่ผมไปไล่เลียงข้อมูลย้อนหลังดู ก็พบว่าก่อนหน้านี้นะครับ ทางมิโนรุ คิมูระถูกตรวจพบว่าเจ้าตัวมีสารต้องห้ามในร่างกายถึง2ครั้ง เข้าใจว่าน่าจะเป็นการทำความผิดซ้ำซากนะครับ และสารต้องห้ามที่ว่าเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นสารอะไร แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นสารกระตุ้นที่เสริมสร้างร่างกาย เพราะดูจากรูปร่างในอดีตเทียบกับปัจจุบันนะครับ เรียกว่าเหมือนเป็นคนละคน และจากข่าวนะครับเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกแบนจากวงการมวยญี่ปุ่นถึง 6 เดือน ก่อนที่จะกลับมาชกกับบัวขาวอีกครั้ง แล้วก็ในการขึ้นชกกับบัวขาวครั้งนี้เขาบอกว่ามีการตรวจโดปมาแล้วนะครับ และผลที่ออกมาก็ถือว่าปกติ และสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนญี่ปุ่นไม่ค่อยมีความสุขกับทางคิมูระ เนื่องมาจากว่าในอดีตก่อนที่ทางเจ้าตัวเนี่ยจะถูกตรวจจับโดปนะครับ ทางเจ้าตัวเคยน็อกคู่ต่อสู้มาแล้วหลายต่อหลายคน ตรงนี้นะครับก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นเขามองว่าที่คิมูระชนะน็อกคนอื่นได้นี่ก็เพราะว่าใช้สารกระตุ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ เพราะฉะนั้นชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่จึงรู้สึกสะใจที่คิมูระถูกบัวขาวน็อกในครั้งนี้ และก็ยังมีอีกประเด็นนะครับที่เขามองว่าอดีตแชมป์ K1 อย่างบัวขาวที่อายุมากกว่าคิมูระแต่ว่ากลับสามารถเอาชนะคิมูระที่อายุน้อยกว่าได้ นั่นแปลว่าแชมป์ K1 ในยุคเก่า มีคุณภาพมากกว่าแชมป์ K1 ยุคปัจจุบันหรือไม่ เอาละผมให้ข้อมูลมาพอสมควรแล้วนะครับ คราวนี้เรามาฟังความคิดเห็นกันเลยดีกว่า ความคิดเห็นแรกเป็นชาวต่างชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะครับก็บอกว่าบัวขาวเป็นนักสู้ที่มีจิตใจเหมือนเสือ ส่วนคิมูระเป็นเหมือนกับกระต่าย คิมูระถูกแบนนานกว่าครึ่งปี เนื่องจากตรวจพบสารสเตียรอยด์หลายชนิด เขาเป็นนักสู้ที่อันตราย พลังของสเตียรอยด์ทำให้นักสู้หลายคนถูกน็อก แต่ว่าถึงกระนั้นไม่ว่าบัวขาวจะอายุเท่าไหร่ เขาก็ยังคงอันตรายอยู่ดี เอาละจากนี้ไปเป็นความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ คนนี้ก็กล่าวว่าจุดอ่อนอันดับหนึ่งของคิมูระก็คือ เขาอ่อนแอต่อการถูกโจมตี รวมๆเขาแพ้ไปแล้วถึง 11 ครั้ง ด้วยสิ่งนี้ฉันไม่คิดว่าจะมีองค์กรใดต้องการคิมูระอีกต่อไป คุณเกษียณตอนนี้เลยดีไหม ต่อมาครับกล่าวว่าการต่อสู้ครั้งนี้น่าทึ่งมาก มิโนรุ คิมูระมีน้ำหนัก 74 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าได้เปรียบในการชกครั้งนี้ แต่ว่าบัวขาวก็น่าทึ่งที่สามารถ KO คู่ต่อสู้ที่ใช้สเตียรอยด์ด้วยวิธีชนะที่เจ๋งที่สุด ต่อมาครับกล่าวถึงการชกว่าเมื่อนักชกชาวญี่ปุ่นพ่ายแพ้ให้แก่นักชกระดับโลก ที่มีอายุมากกว่าอย่างบัวขาวครั้งนี้ ฉันคิดว่านักชกญี่ปุ่นเนี่ยอ่อนแอมาก คุณอายุน้อยกว่า 10 ปี บวกกับคุณโดป แต่ว่าคุณก็ยังแพ้ ร่างกายที่สร้างขึ้นจากสเตียรอยด์ไม่สามารถปิดช่องโหว่ของคุณได้ ฉันจะไม่เรียกคุณว่านักสู้อีกต่อไป แต่ฉันจะเรียกคุณว่านักเพาะกาย ต่อมาครับชาวญี่ปุ่นคนนี้กล่าวว่า แน่นอนว่าบัวขาวแข็งแกร่ง แต่ว่ารูปร่างของคิมูระก็ยังคงน่าทึ่งเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน บางทีที่คุณแพ้อาจจะเป็นเพราะว่ายาหมดฤทธิ์แล้ว มาที่คนต่อมาครับ บัวขาวอันตรายอย่างที่สุด อายุไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอลงเลยเหรอ ฉันเชื่อว่าถ้าคุณลงแข่ง K1 ในปัจจุบัน คุณก็สามารถเป็นแชมป์ได้อย่างแน่นอน ต่อมาครับแสดงทัศนะว่า แม้คิมูระจะใช้สารกระตุ้นเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ แต่ว่าคุณมันก็แค่วัวตัวหนึ่ง เมื่อต้องมาเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจริงๆ บัวขาวแชมป์ K1 รุ่นเก่า เลเวลสูงจริงๆ ต่อมาเลยครับคนนี้กล่าวว่าอย่างที่คาดไว้ บัวขาวจะพิชิตสเตียรอยด์ฉันไม่ได้ชื่นชมมิโนรุ คิมูระ และฉันก็ไม่เห็นด้วยกับเขาที่ยอมทิ้งศักดิ์ศรีของนักกีฬา ฉันอยากให้เขาเจ็บมากกว่านี้อีกหน่อยด้วยซ้ำ นี่อาจจะเป็นความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม แต่ฉันก็อยากให้เขาได้รับผลกรรมที่ทำเอาไว้กับคนอื่น ต่อมาครับคนนี้ตั้งคำถามว่าเขาเลิกโดปแล้วหรือยัง ดูเหมือนว่าเขาจะกระสับกระส่ายอย่างมาก ในระหว่างการสัมภาษณ์หลังเกม และฉันรู้สึกอึดอัดมากที่ได้ดูเขา ความคิดเห็นต่อมาครับคนนี้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่า รูปร่างที่แท้จริงของคิมูระไม่ใช่แบบนี้ เขาอ่อนแอกว่านี้มาก ในทางกลับกันเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่คนอ่อนแอเช่นนี้ สามารถ KO จำนวนมากได้โดยใช้สารกระตุ้น ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าหากว่าไม่เสพก็กลายเป็นนักสู้ที่อ่อนแอ ในขณะที่บัวขาวประสบการณ์การต่อสู้มากกว่า 300 ครั้ง และการฝึกฝนทุกวันของเขาทำให้เขาแข็งแกร่ง ขาของคิมูระเปลี่ยนเป็นสีแดงสด และบวมอย่างรวดเร็ว มันส่งผลให้จิตใจของเขาไม่สามารถต่อสู้บนเวทีได้ น่าทึ่งจริงๆที่คนอายุขนาดนี้สามารถน็อกใครสักคนโดยลูกเตะของมวยไทยได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้กล่าวยกย่องทางบัวขาวว่า ฉันเป็นแฟนบัวขาวในยุคแม็กซ์ เขาก็สุดยอดจริงๆ ยกแรกแม้ว่าคุณจะถูกโจมตี แต่ว่าคุณก็ไม่พลาดในการป้องกัน ดังนั้นคุณจึงไม่ได้รับความเสียหายมากนัก ในทางกลับกัน เมื่อคุณรู้จังหวะของคู่ต่อสู้ คุณก็โจมตีด้วยการโต้กลับทันที แม้ว่าเขาจะไม่มีความเร็วเท่าในยุครุ่งโรจน์แต่ว่าเขาก็สามารถต่อสู้ได้อย่างชาญฉลาด ซึ่งมีเพียงนักสู้กล้ำศึกเท่านั้นที่สามารถทำแบบนี้ได้ ความคิดเห็นต่อมาครับ ตอนที่ผมเห็นบัวขาวในยุครุ่งเรืองของ K1 เขาแข็งแกร่งมาก จนผมสงสัยว่ามันจะมีใครที่สามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่า น่าคิดว่าคนหนุ่มสาวสมัยนี้จะรู้เรื่องนี้กันหรือไม่ ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาคนนี้เข้ามาให้ข้อมูลว่า บัวขาวเพิ่งขึ้นชกกับเพื่อนมวยไทยอย่างแสนชัย สิ่งสำคัญก็คือเขายังมีไฟขึ้นชกอีกมาก นอกจากนี้เขามักจะซ้อมมวยเล่นฟุตบอล ซ้อมมวยเล่นฟุตบอลวนไป เขาจะยังคงเป็นนักรบตลอดไป ต่อมาครับกล่าวถึงบัวขาวว่า แม้ในวัยนี้เขาก็ยังเก่งในการเตะหน้าใครสักคน ฉันดีใจมากที่ยังได้ดูนักสู้คนเดิม ที่ฉันเคยดูสมัยที่ฉันยังเป็นเด็ก ต่อมาครับมาตั้งคำถามว่า ใครแข็งแกร่งกว่าตำนานเก่าหรือว่านักสู้ปัจจุบัน นี่เป็นหัวข้อที่คนมักจะถกเถียงกัน แต่ว่าหัวข้อที่เราหาคำตอบได้ยากยิ่งกว่าก็คือทำไมตำนานเก่าแก่อย่างบัวขาว ถึงยังคงเอาชนะผู้เล่นรุ่นเยาว์ได้ ความคิดเห็นสุดท้ายคนนี้กล่าววิพากษ์วิจารณ์ทางคิมูระว่า คิมูระล้มลงอย่างง่ายดายเมื่อขาและท้องของเขาถูกโจมตี บัวขาวเล่นเกมของตัวเองโดยไม่หวั่นไหวไปกับแขนอันแข็งแกร่งของคิมูระ ความเข้มแข็งของจิตใจเป็นสิ่งสำคัญ เขาอายุ 40 กว่าแล้ว แต่ว่าทักษะของเขาไม่ได้ลดลง แม้ว่าความเร็วจะต่ำลงเมื่อเทียบกับยุครุ่งเรือง แต่มันก็แสดงให้เห็นว่า K1 ปัจจุบันและ K1 ยุคก่อน อยู่ในระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ